สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปฮานอยกันนะครับ เริ่มต้นเราก็ไปที่สนามบินดอนเมืองกันเลยครับผม ตอนนี้เช้าๆคนยังไม่เยอะนะครับ พอเราไปถึงสนามบินนอยไบประเทศเวียดนาม เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับผมไปที่ตม.เพื่อตรวจขาเข้านะครับ พอเราออกจากตม.เสร็จเราเดินมาที่ประตูด้านหน้า และเลี้ยวซ้ายนะครับไปที่ป้ายรถเมล์ แปดสิบหก ที่จะเดินทางเข้าไปสู่กรุงฮานอย ไปง่ายๆครับผมสังเกตดูป้ายดีๆครับ พอเราไปถึงป้ายบัสจะมาทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับผม ขึ้นไปกันเลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศรถบัสนะครับที่จะเข้าไปในกรุงฮานอย ค่าโดยสาร สี่หมื่นห้าพัน ดองนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยครับ และนี่คือบรรยากาศข้างทางขณะข้ามสะพานแม่น้ำแดงครับผม